สวัสดีครับคุณทิพย์
สวัสดีค่ะคุณสนธิ
เอ๊ะวันนี้จะทำการทดลองเรื่องอะไรครับ
เราจะทำการทดลองเกี่ยวกับการเปลี่ยนอุณหภูมิกับภาวะสมดุลค่ะ โดยจะศึกษาจากภาวะสมดุลระหว่างแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์และแก๊สไดไนโตรเจนเตตรอกไซด์ค่ะ คุณสนธิพอจะทราบไหมคะว่าแก๊สสองชนิดนี้มีความสัมพันธ์กันยังไงคะ
อ่าก็พอทราบบ้างครับ ก็คือแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ซึ่งมีสีน้ำตาลแดงเนี่ยครับสามารถที่จะรวมตัวกันแล้วเกิดเป็นแก๊สไดไนโตรเจนเตตรอกไซด์ซึ่งไม่มีสี และในทางกลับกันนะครับแก๊สไดไนโตรเจนเตตรอกไซด์เนี่ยสามารถที่จะสลายตัวแล้วก็ให้แก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์กลับคืนมาไม่ทราบว่าถูกต้องไหมครับ
ถูกแล้วค่ะ และในสมดุลอันนี้นะคะ ระบบอันนี้ก็จะมีแก๊สทั้งสองอย่างปนกันอยู่ เราก็จะมาศึกษาภาวะสมดุลโดยการ เปลี่ยนอุณหภูมิ แล้วก็ศึกษาว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างค่ะ
อ๋อครับแล้วอุปกรณ์แล้วก็สารเคมีที่จะใช้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็มีแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ซึ่งเราเตรียมไว้ในอยู่ในหลอดทดลองนี้นะคะ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นภาวะสมดุล ดังนั้นก็จะมีทั้งแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์และแก๊สไดไนโตรเจนเตตรอกไซด์อยู่นะคะ แล้วก็จะมี ขาตั้งซึ่งมีเทอร์โมมิเตอร์เสียบอยู่ แล้วก็ บีกเกอร์ซึ่งใส่น้ำแข็ง เราจะควบคุมอุณหภูมิไว้ที่ศูนย์องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะมี ตะเกียงแอลกอฮอล์ขาตั้งและที่กั้นลม แล้วก็มีน้ำอุ่น ซึ่งเราจะควบคุมอุณหภูมิไว้ที่ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ
อ๋อครับเอ๊ะแล้วทำไมต้องใช้หลอดทดลองตั้งสามหลอดนะครับ
เพราะว่าหลอดแรกเนี่ยเราจะไว้เทียบสี ส่วนอีกสองหลอดก็จะไว้สำหรับทดลองค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ เราจะเริ่มการทดลองกันโดยการที่ เอาหลอดแรกเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในน้ำอุ่น ซึ่งเราควบคุมอุณหภูมิไว้ที่ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ เดี๋ยวคุณสนธิลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ
อ่าสีจะเข้มขึ้นครับ
ค่ะ หลังจากนั้นสังเกตว่าสีของแก๊สก็จะคงที่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ การที่แก๊สมีสีเข้มขึ้นเนี่ยคุณสนธิทราบไหมคะว่ามีแก๊สอะไรเกิดขึ้นคะ
เอ๊ะน่าจะเป็นไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับเพราะว่าแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์มีสีน้ำตาลแดง
ใช่แล้วค่ะ ในช่วงแรกเนี่ยระบบอยู่ในภาวะสมดุลค่ะ เมื่อเรารบกวนระบบโดยการให้ความร้อนลงไปเนี่ย ระบบก็จะปรับตัวโดยการเกิดปฏิกิริยาสลายตัวของแก๊สไดไนโตรเจนเตตรอกไซด์มากขึ้น เกิดเป็นแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ซึ่งมีสีน้ำตาลเข้ม ดังนั้นเราจึงเห็นแก๊สเนี่ยสีเข้มขึ้นนั่นเองค่ะ
อ๋ อ๋อ
จนถึงภาวะหนึ่งเนี่ยระบบปรับตัวเข้าสู่สมดุลใหม่ เราจึงเห็นสีคงที่ค่ะ
ครับ
ค่ะ เรามาทำการทดลองต่อเลยไหมคะ
ดีครับ
ค่ะ ส่วนอีกการทดลองหนึ่งเราก็จะเอาหลอดทดลองเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำเย็น ซึ่งเราควบคุมอุณหภูมิไว้ที่ศูนย์องศาเซลเซียสนะคะ คุณสนธิสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสีด้วยนะคะ
เออสีจางลงจริงๆด้วยครับ
ค่ะ การที่สีจางลงเนี่ยแสดงว่ามีแก๊สอะไรเกิดขึ้นคะ
ก็น่าจะเป็นแก๊สไดไนโตรเจนเตตรอกไซด์นะครับเพราะว่าเป็นแก๊สที่ไม่มีสี
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ในตอนแรกเนี่ยระบบก็อยู่ในภาวะสมดุล เมื่อเรารบกวนระบบโดยการลดอุณหภูมิเนี่ยก็จะทำให้ระบบปรับตัวเข้าสู่สมดุลใหม่ โดยการที่จะเกิดปฏิกิริยารวมตัวของแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์เกิดเป็นแก๊สไดไนโตรเจนเตตรอกไซด์มากขึ้น จนกระทั่งถึงภาวะสมดุลใหม่สีของระบบก็จะคงที่ค่ะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้สุดท้ายแล้วเราก็จะเอาหลอดทดลองที่อยู่ในน้ำอุ่น แล้วก็หลอดทดลองที่อยู่ในน้ำเย็นเนี่ยนะคะ มาตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องค่ะ เดี๋ยวรบกวนคุณสนธิช่วยหยิบหลอดทดลองนะคะ
ครับ เอ๊ะแล้วเวลาหยิบหลอดทดลองมานี้ต้องใช้เวลานานไหมครับกว่าที่หลอดทั้งสองนี้จะกลับมาอยู่ที่อุณหภูมิห้อง
ก็พอสมควรนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากให้เห็นการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วขึ้นนะคะ เราก็สามารถเอาน้ำที่อุณหภูมิห้องมา แล้วก็นำหลอดทดลองสองหลอดเนี่ยจุ่มลงไปค่ะ ก็จะเห็นการทดลองได้รวดเร็วขึ้นค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ ทีนี้เราว่าน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ คุณสนธิสังเกตดู เห็นการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
ครับ ครับก็คืออ่าหลอดที่ยกมาจากน้ำอุ่นนะครับพอวางไว้สักครู่นะครับสีก็จะเริ่มจางลงนะครับในขณะที่หลอดที่ยกมาจากน้ำเย็นนะครับพอวางไว้สีก็จะเริ่มเข้มขึ้นแล้วนะครับแล้วดูเหมือนกับว่าสีของหลอดทดลองทั้งสามหลอดนี้มีความใกล้เคียงกันแล้วครับ
ค่ะ นั่นก็คือเป็นเพราะว่าระบบเนี่ยของทั้งหลอดทดลองทั้งสองหลอดเนี่ยปรับเข้าสู่สมดุลใหม่ ซึ่งก็เป็นสมดุลเดียวกับหลอดที่อยู่ในอุณหภูมิห้องนั่นเองค่ะ
ครับ
เมื่อเข้าสู่สมดุลเดียวกันแล้วก็จะมีสีที่คงที่เท่ากันนั่นเองค่ะ
อ๋อครับนั้นแสดงว่าอุณหภูมิมีผลต่อสมดุลของระบบใช่ไหมครับนั่นก็คือถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนสมดุลของระบบก็จะเปลี่ยนไปทำให้ระบบต้องปรับตัวเพื่อเข้าสู่สมดุลใหม่ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ
อืมก็ต้องขอขอบคุณคุณทิพย์มากเลยนะครับวันนี้ก็ได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับอุณหภูมิและก็สมดุลของระบบขอบคุณมากครับ
ค่ะ